สวัสดีครับก็อยู่กับ AUM SOLO กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกม Bullet of Angel นะครับ อ่ามันก็คือเกม Xshot สมัยก่อนนั่นเองนะครับ ก็คือสมัยก่อนก็จะเล่นใน พี ซี กันนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมจะมาเล่นโหมดทีม Deathmatch ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆหายคิดถึงเกม Xshot นะครับว่าเกมสมัยเก่ากับเกมพัฒนาใหม่มาแล้วเนี่ยมาเล่นในโมบายเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคครับ ความสนุกมันจะเหมือนเดิมหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ อ่า นี่ก็มีด่านนะครับ หลากหลายด่านมากมาย ก็จะมีด่านที่เคยมีใน Xshot ด้วยครับ แล้วก็จะมีเพิ่มมาใหม่ด้วยนะ มันก็จะมีโหมดมัมมี่ด้วยนะครับ มีหลายโหมดเลยครับ วางระเบิด โอเค นี่ผมจะมาเล่นแบบ Deathmatch นะครับ โอเค ผมจะเล่น อ่ะ ด่านนี้เลย ด่านฮอตสุดเลย เริ่มเกม โอเคครับ เราก็จับคู่กันได้แล้วนะครับ อ่า แต่ละทีมก็จะมีอยู่ฝั่งละห้าคนนะครับ เราต้องฆ่าให้ถึงห้าสิบตัวก่อนนะครับ ทีมเราถึงจะชนะ โอเค ลุยเลย อุ้ย ระเบิด อุ้ย โอ้โห เรียบร้อย โดนลูกซองเนี่ย เขาบุกมาเร็วนะ ผมไม่ถนัด ผมไม่ถนัด เอ้า โอ้โห โดนมาถึงฐานแล้ว เพื่อนอย่ายืนกันดิ โอเค นี่ก็จะมีโหมดเต้นด้วยนะครับ นี่ เต้นแล้วก็จะมองเห็นกว้าง โอเค มาสิ ไม่โดนเลย โอ้โหเว้ย ไม่โดนเลย ดูขวาดีกว่า ดูขวา มาสิ มาสิ เปลี่ยนกระสุนก่อน เปลี่ยนแม็กไป มาแล้ว มาสอง มา ดรอป อุ๊ย โอ้โห ข้างหลัง เพื่อนไม่ดูหรอครับผม มีระเบิดด้วยนะครับ เอ้ามีคนโดนระเบิดเหรอแต่ไม่ตาย โอ้โหโดนเลยครับผม ทีมเขาก็นำอยู่นะตอนนี้ ทำไมทีมเราสู้ไม่ได้เลย โอ้โหโดนข้างซ้ายนะ โอ้โหมองไม่เห็นนะครับผม ตายเลย มาดิ มา ไม่เข้าหัววะ ยืนเต้นเหรอเพื่อนดูหน่อยเพื่อนดูหน่อย โอเค อู้โดนลูกซอง <laughs> ตายเลยเอ้าเออ ต้องให้เพื่อนช่วยด้วย ระเบิดใบกิน โอ้โดนระเบิดไปดิ หูเลือดเหลือหนึ่งครับผมจะตาย เต้นก่อน อืมเต้นเลือดขึ้นทีละสาม เดี๋ยวเราเต้นเพิ่มเลือดก่อนครับ โหเราแพ้แน่ๆโอ้โหเรียบร้อย เฟลเลยครับผมก็ได้ทำเต็มที่แล้วนะครับเนี่ย ทีมเราสู้ไม่ไหวนะครับโดนบุกผมก็ได้ยิงสุดความสามารถแล้วโอเค ผมยังติดอันดับเลย ผมฆ่าไปสิบสามตัวแต่ทีมเราไม่ไหวเลยไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเราไปลองด่านอื่นกันดูบ้างนะครับ อ่านี่ด่านบนเรือแล้วกัน มันก็จะเหมือน Xshot เลยนะครับ แต่ว่าแค่มาเล่นในโทรศัพท์นั่นเองสะดวกสบายกว่าเดิม
Go, go, go!
ไปลุยเฮ้ยนี่ไม่ไม่ใช่บนเรือนะครับอันนี้เป็นด่านท่าเรือ โอเค มาสิอยู่ไหนอยู่ไหนนะ อุ้ยเกือบโดนยิงแล้วผม โอ้ยไม่ไม่ตาย โอ้ยกระสุนหมด โอ้โหกระสุนผมหมดนะครับผม ตายเลย อืมล่วงไปซะ โอ้ ตาย ระเบิดไป อืมโดนอยู่ หรือเปล่า โอ้ยกาดไปเลยกาดไปเลย อ๋อปืนลั่นปืนลั่นปืนลั่น โอ้โห ไม่ตายนะ ผมยิงเขาไม่ตาย นี่แน่นี่แน่จะยิงหลังเพื่อนเหรอ นี่แน่ยิงในฐานเลย เฮ้ยเลงเราปะเนี่ยเลงเราปะเนี่ยอุ้ยอุ้ยยิงไม่โดนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยมาดิ อุ้ยปาระเบิดอุ้ย กูกระสุนหมด <laughs> นอนเลย เคอีกไม่กี่ตัวสิบกว่าตัวสิบกว่าตัวเราก็ชนะนะต้องยิงให้ครบห้าสิบตัวด้วย เฮ้ยมัวแต่เต้นเพื่อนโอ้โหตายต่อหน้าต่อตาเลย โอ้โหไม่ร่วงนะครับโดนสไน อืมเขาเล่นสไนซะด้วย เดี๋ยวแฟชั่นต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย ใส่สีส้มแล้วเหมือนนักโทษ เฮ้ยข้างหลังเพื่อน เออ มาดิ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 บุกถึงหินบุกถึงฐานเลย <laughs> อะไรวะกูพูดอะไรของกูเนี่ย บุกถึงฐานไปเลย หลบก่อน โอ้โหอยู่ข้างบนนะครับหืม เยอะจัดจัด อย่างเยอะเมื่อกี้นี้สู้ไม่ไหว โอ้โหผมกำลังจะยิงเลยนะจบก่อนนะครับทีมผมชนะไปเฮ้ยผมยิงได้น้อยสุดเลยเหรอเนี่ย ผมแม่งกากอยู่อะ เดี๋ยวสงสัยต้องไปฝึกซ้อมใหม่ละ ต้องไปฝึก ฝึกเพิ่มมะเนี่ย นี่พอจบแล้วก็เต้นโอ้โหมีถ่ายรูปด้วยว่ะ เอ้าผมไม่ได้ผมไม่ได้ยิงน้อยนี่ผมได้อันดับสองนี่ นึกว่าผมได้ยิงยิงน้อยสุดนะเนี่ยโอ้ยผมฆ่าไปตั้งสิบห้าตัวนะ ทำเป็นเล่นไปครับ โอเคครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ใครชอบเกม Xshot สมัย พี ซี ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่นให้ดูกันใหม่นะครับในโหมดอื่น โอเคครับสวัสดีครับ